บ้านพักครูในเมืองไทยดิ เป็นหวัดไม่ได้นะ
ทำไมครับ
ไอเอ๊ะเพดานร่วง แล้วพอไปทำปั๊บเนี่ยนะเริ่มสอนหนังสือปั๊บไปพักบ้านพักครูระดับถ้าเป็นโรงแรมก็สี่ห้าดาวอ่ะท่านประธานเราไปดูบ้านพักครูในเมืองไทยดิ เป็นหวัดไม่ได้นะ
ทำไมครับ
ไอเอ๊ะเพดานร่วง เดินต้องย่องไม่เสียงดัง ไม้มันแตก แล้วนอนกลางคืนอ่ะเพื่อนเยอะ ตุ๊กแกจิ้งจกปลวก เต็มไปหมดแหละ
หนังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
โอ้โหมาทั้งคืนถ้าให้ลุงป้อมไปสอนนะแกจะเคืองตายเลย
ทำไมครับ
นอนทะเลาะกับตุ๊กแกดิ พอกลางคืนไอ้แก่ ไอ้แก่ ร้องทั้งคืน เช้าก็ไปสอนหนังสือไม่ไหวถามทำไมเมื่อคืนทะเลาะกับตุ๊กแกทั้งคืน
น่าจะ สภาทอล์ค